การใช้เครื่องกรองน้ำจึงดีกว่า ปลอดภัยกว่า และประหยัดกว่าเยอะเลย แต่เราต้องใช้เครื่องกรองน้ำแบบไหนล่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ น้ำดื่มสำคัญมากๆต่อชีวิตและสุขภาพของคนเรา ทุกคนต้องดื่มน้ำทุกๆวัน แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำประปาในบ้านเราเองนี่แหละ ให้กลายเป็นน้ำแร่ได้นะครับ ที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยครับ เพียงลิตรละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น หลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ก็ไปใช้น้ำขวด น้ำถังนะครับ แต่หารู้ไหมว่าน้ำถังและน้ำขวดนะครับ ราคาต่อลิตรนั้นแพงกว่าเยอะเลยนะครับ แถมคุณภาพก็ไม่มั่นใจด้วยว่าดีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ถังน้ำหรือขวดน้ำนะครับ ไม่สามารถล้างให้สะอาดจริงๆได้ ก่อนที่จะบรรจุน้ำให้เราดื่มนะครับ และแถมขวดน้ำหรือถังน้ำยังเป็นขยะพลาสติกมหาศาลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักโลกนะครับ ก็ต้องช่วยกันที่จะเลี่ยงหรือลดการใช้น้ำขวดน้ำถังนะครับ การใช้เครื่องกรองน้ำจึงดีกว่า ปลอดภัยกว่า และประหยัดกว่าเยอะเลยนะครับ แต่เราต้องใช้เครื่องกรองน้ำแบบไหนล่ะนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของเครื่องกรองน้ำนะครับ แม้ว่าผมจะจบมาทางด้านวิทยาศาสตร์ทางอาหารนะครับ แต่ว่าเมื่อต้องการจะหาข้อมูล อันนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เทียบเคียงนะครับ ในระบบของเครื่องกรองน้ำทุกระบบนะครับ แล้วผมพบว่าเคล็ดลับ สาม ข้อนะครับ ในการเลือกเครื่องกรองน้ำที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งต้องมีระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ครับ เพราะนี่คือการฆ่าเชื้อในน้ำดื่มที่ดีที่สุด ประหยัดที่สุด และปลอดภัยที่สุด ปกติแล้วการฆ่าเชื้อโรคในน้ำเนี่ยนะครับ ที่คนคุ้นเคยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการต้มนะครับ แต่การต้มน้ำเนี่ยนะครับ เปลืองค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้แก๊ส หรือว่าปัจจุบันนี้อาจจะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็ตามนะครับ แต่กว่าคุณจะต้มน้ำให้เดือดนึกออกไหมครับ มันก็จะใช้เวลาพอสมควรนั้นต้องเปลืองทั้งทั้งพลังงาน เปลืองทั้งเวลานะครับ แล้วก็เสี่ยงอันตรายด้วย ไม่ว่าจากน้ำร้อนลวกนะครับ หรือหลงลืมแล้วเกิดอัคคีภัยไฟไหม้บ้าน แต่ถ้าเทียบกับเครื่องกรองน้ำที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างที่ผมใช้เองคือ espring นี่นะครับ เสียค่าไฟนะครับ แค่ปีละ หกสิบ บา ท ตอบไม่ผิดครับ หรือเดือนละ ห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะใช้หน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ก็กินไฟน้อยมาก และขณะที่ ไม่มีการกรองของน้ำนะครับ หลอด ยู วี ก็จะไม่ติดด้วย นะครับผมนะ ก็จะดับโดยอัตโนมัติ แสงอุลตราไวโอเลตนั้นจะมีทั้ง A B และ C โดย A และ B จะส่งผ่านสู่พื้นโลกได้ แต่ ยู วี ซี ไม่สามารถผ่านได้เพราะถูกกรองด้วยโอโซน ช่วงความยาวคลื่นที่ฆ่าเชื้อได้คือ สองร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ นาโนเมตร จะเป็นช่วงคลื่นนะครับที่ทำลายเชื้อโรคโดยตรง หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว ยู วี ซี นั้นทำลายเชื้อโรคได้อย่างไร กลไกนี้เกิดขึ้นได้นะครับ โดย คลื่น ยู วี ซี นั้นเมื่อถูกสัมผัสกับเชื้อโรคนะครับ จะทำลายโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดการแตกหักของ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดเลยนะครับ ลักษณะเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับเราทำให้ไข่นั้นแตก เมื่อไข่แตกแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นไข่เหมือนเดิมได้ ก็จะทำให้เชื้อโรคนั้นถูกทำลายลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นระบบการฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี จึงสำคัญมากนะครับงั้นถ้าเกิดว่าเครื่องกรองน้ำของบ้านใครนะครับ ไม่มี ยู วี นะครับ อันนี้ผมบอกเลยจบละนะครับ แนะนำว่าคุณควรจะต้องซื้อเครื่องใหม่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี ยู วี นะครับ ก็ให้เช็คดูว่าสเปคความเข้มของแสงนั้นมากพอหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าความเข้มของแสงนะครับที่จะฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ เพราะเชื้อไวรัสนี่มีความทนทานมากที่สุดนะครับ ก็ต้องใช้ถึง สี่หมื่น ไมโครวัตต์ต่อตารางเซน นะครับ หรือหน่วยเป็น สี่สิบ มิลลิจูล แต่ ในการใช้เนี่ย ยู วี เนี่ย จะต้องมีความเข้มที่มากกว่านั้น เนื่องจากว่าการใช้งานเนี่ย เช่นถ้าใน อีสปริง เองที่ผมใช้อยู่นี้นะครับ จะใช้งานเป็นปีเลยนะครับ ถึงจะเปลี่ยนไส้กรองสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นความเข้มแสงเขาก็จะเผื่อไว้ สอง เท่านะครับ ก็คือ แปดหมื่น ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนนั่นเอง นั่นหมายความว่าเวลาที่วันแรกที่เราเปิดใช้จนถึง หนึ่ง ปีผ่านไปนะครับ ความเข้มของแสงอาจจะมีการลดลงได้บ้าง แต่เขาก็เผื่อไว้ถึง สอง เท่านะครับ ทำให้ยังมีความเข้มแสงที่มากกว่า สี่หมื่น ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนแน่นอน ทำให้ฆ่าเชื้อไวรัสในน้ำได้ด้วยแน่นอนทั้งปี ข้อที่สองนะครับ ต้องกรองคลอรีนออกทั้งหมด นะครับ เนื่องจากคลอรีนในน้ำประปานี่นะครับจำเป็นต้องใส่เพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำประปา แต่คลอรีน มีผลต่อสิ่งมีชีวิตคือเชื้อโรค นั่นหมายความว่า มันย่อมมีผลต่อสิ่งมีชีวิตคือคนเราเช่นเดียวกัน สังเกตง่ายๆครับ เช่น ถ้าใครชอบไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำที่เขาใช้คลอรีนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาใส่คลอรีนใหม่ๆแล้วฉุนๆนะครับ คุณจะสังเกตได้เลยว่า ถ้าเราสูดหายใจเข้าไปก็จะเกิดอาการแสบจมูกนะครับ ทันทีเลย เพราะคลอรีนมีฤทธิ์กัดกร่อนเยื่อบุทางเดินหายใจ นะครับ มีเพื่อนผมไปว่ายน้ำชอบลืมตาในน้ำนะครับ ก็ มีอาการตาแดงเลยนะครับ เพราะมันกัดเยื่อบุดวงตาด้วยเช่นเดียวกัน และมีข้อมูลนะครับ จากการวิจัยพบว่า ถ้าใครที่ชอบว่ายน้ำในสระว่ายน้ำที่ใส่คลอรีนมากๆนะครับนานๆนะครับในระยะยาวมีผลต่อมะเร็งผิวหนังด้วย เพราะฉะนั้นคลอรีนในน้ำประปาต้องมีเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ แต่การ กรองคลอรีนออกไปจึงสำคัญมากถ้าคุณจะเอาน้ำนั้นมาดื่มถูกไหมครับต้องกรองออกให้หมดนะครับ การกรองคลอรีนต้องใช้ วิธีที่ปลอดภัยนะครับเราจะใช้คาร์บอนกัมมันครับ คาร์บอนก็คือถ่านนั่นเองนะครับแต่กัมมันก็คือการที่เราเอาถ่านนั้นนะครับมาผ่านที่อุณหภูมิสูงมากๆ เพื่อให้ถ่านหรือคาร์บอนนั้นมีรูพรุนมากมายเกิดขึ้นนะครับรูพรุนนี้จะมีพื้นที่ผิวในการดูดจับสารเคมีหรือคลอรีนได้อีกมากมายเลย นะครับ และวิธีการเพิ่มพื้นที่ผิวให้มากขึ้นอีกก็คือ การเอาคาร์บอนกัมมันที่มีพื้นที่ผิวเยอะๆนั้นนะครับมาบดเป็นผง นะไม่ใช่เป็นเม็ดๆนะครับต้องบดเป็นผงเพื่อให้มีพื้นที่ผิวเยอะแยะขึ้นไปอีก แล้วมาอัดเป็นแท่ง เพื่อให้น้ำทุกส่วนทุกโมเลกุลของน้ำนั้นต้องแทรกซึมผ่านแท่งคาร์บอนนี้เท่านั้น นี่คือกรรมวิธีในการที่จะทำให้คาร์บอนกัมมันนั้นดูดจับคลอรีนได้ทั้งหมด ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ ประเด็นสำคัญคือทำยังไงให้คลอรีนนั้นถูกดูดจับได้หมดในการผ่านเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น รอบแรกที่ผ่านต้องดูดจับให้หมด และไส้กรองนี้ใช้เป็นปี วันที่หนึ่งที่คุณใช้กับวันที่สามร้อยหกสิบห้า มันจะต้องดูดจับคลอรีนได้ทั้งหมด นะครับ กลวิธีนี้นะครับก็คือเราจะใช้คาร์บอนกัมมันนะครับที่เพิ่มพื้นที่ผิวให้เยอะนะครับ แล้วพื้นที่ผิวของหนึ่งไส้กรองนี้นะครับ เทียบเท่ากับริบบิ้นที่มีขนาดกว้างหนึ่งเซนติเมตร แต่ยาวหนึ่งรอบโลกครับ เออนะครับก็คือ มีความยาวถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย กิโลเมตร พื้นที่ผิวขนาดนี้แหละครับ ที่ทำให้สามารถที่จะดูดจับคลอรีนได้ในการผ่านน้ำเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นเพราะพื้นที่ผิวมันเยอะมาก แถมใช้งานได้ถึงหนึ่งปีเต็ม นะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับข้อที่สามนะครับ คือ ต้องดูแล ตลอดอายุการใช้งาน อ่าอันนี้สำคัญมากนะครับ โดย มียี่ห้อไหนบ้างครับที่รับประกันความพอใจ เก้าสิบ วัน คุณใช้แล้วไม่โอเคไม่พอใจภายในเก้าสิบวันสามารถคืนได้เลย นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มียี่ห้อไหนที่รับประกันแบบนี้นะครับมียี่ห้อเดียวผมถึงกล้าใช้นะเพราะว่าผมต้องการหาข้อมูลเก้าสิบวันนั้นผมหาข้อมูลเพื่อที่จะหาข้อมูลว่าถ้าไม่ดีจริงหรือไม่ดีเพียงพอกับเงินที่เราจ่าย เราก็จะคืนให้ดู นะครับผม อันนี้คือยี่ห้อเดียวครับ ก็คือ espring ครับนะครับ อันที่สองนะครับก็คือรับประกันตัวเครื่องด้วยครับนะเมื่อคุณพอใจแล้วใช้เกิน เก้าสิบ วันไปแล้ว เครื่องยังรับประกันตัวเครื่องถึง สาม ปีนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปปกตินะครับ ถ้ารับประกันอย่างมากนานสุดก็จะให้ปีเดียวนะครับ แต่ espring นี้รับประกันตัวเครื่องถึง สาม ปี หมายความว่าถ้ามีปัญหาการใช้งานหรืออะไหล่นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้ฟรีในระยะเวลา สาม ปีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ อันที่สามก็คือ ถ้าเครื่องนี้นะครับรุ่นนี้ไม่มีจำหน่ายแล้ว เราเรียกว่าตกรุ่นนะครับ จะมีอะไหล่ให้อีก สิบ ปีนะครับ อันนี้ฟังไม่ผิดนะครับ มีอะไหล่ให้อีก สิบ ปีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่อง espring นะทุกวันนี้ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีอะไหล่ให้แน่นอนไปเรื่อยๆ ตราบใดที่วันหนึ่งในอนาคตนะครับ มีรุ่นใหม่มาแทน รุ่น espring นี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีอะไหล่ให้อีก สิบ ปีนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มียี่ห้อไหนในท้องตลาดที่ทำแบบนี้ผมบอกเลย โดยส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะมีระยะเวลาใช้งานประมาณสัก สามถึงห้า ปีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องคุณมีปัญหานะครับ จะส่งซ่อมนะครับเอ่อทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าเอ่อตกรุ่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เอ่อเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คุณต้องซื้อรุ่นใหม่ แต่เราจะ turn ให้นะครับ คิดราคาพิเศษนะครับ ส่วนใหญ่อัตราการคิดราคา turn คืออะไร คิดยังไงนะครับ ถ้าสมมุติคุณซื้อเครื่องเดิมมาราคา สองหมื่น นะครับ ก็จะคิดราคาให้ประมาณ สองพัน อ่าอันนี้โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คิดได้ สองพัน เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องรุ่นใหม่ราคาเท่าไหร่ครับ อ๋อ ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยดีกว่าเดิม แพงกว่าเดิมก็คือ สามหมื่น นะครับ ก็คุณก็จ่ายเพียงเพียงแค่ สองหมื่นแปดพัน นะนะเพราะเอาเครื่องเก่ามา turn คิดให้ สองพัน บาทนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาใช้ espring คุณจะไม่เจอกับประสบการณ์แบบนี้เลยนะครับ
สรุป สาม ข้อต้องรู้ก่อนใช้เครื่องกรองน้ำ หนึ่ง ต้องมีระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี ที่มีความเข้มแสงมากเพียงพอ สอง ต้องกรองคลอรีนออกทั้งหมด และ สาม ต้องดูแลตลอดอายุการใช้งาน
ใครๆก็ทำเครื่องกรองน้ำได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำเครื่องกรองน้ำที่คุณภาพดีที่สุดในโลกได้ และนี่คือ espring